สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายพันธุ์ก็มาไฮ่มานาพี่น้องจ้า มาเบิ่งข้าว อันนี้ข้าว กข 15 เป็นข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง กำลังซอดพี่น้องจ้า กำลังซอด ข้าวกำลังซอด กำลังถอกพี่น้องจ้า มื้อนี้มีแดดแหน่จักหน่อยพี่น้อง ใส่ข้าวเจ้าอยู่สามแถวพี่น้อง สามสี่แถวเนาะ ใส่ข้าวเหนียวนำ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้องข้าวเหนียว ตอนนี้อยู่แถวข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวกำลังถอกพี่น้องจ้า โอ้ โอ้ โอ้ย บ่ได้ใส่เกิบบูทพี่น้อง มดกัด มดกัด ปู้น อันต้นขามต้นนั้นที่ยายพันธุ์นั่งไลฟ์สด ที่ยายพันธุ์นั่งเซาเมื่อยกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ลม ลมวอยวอย ลมวีวี ข้าวก็สิล้มเด้เนาะ อย่าล้มแฮงเลยเด้อ ข้าวข้อยสิล้มเด้อ อากาศดีพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่ง เห็นบ่ ข้าวกำลังถอก แจนี่สิล้มแน่พี่น้อง มันสูง มันฮ่ม มันอยู่ใต้ฮ่มแจ มันงาม อยู่ใต้ฮ่มไม้แล้วมันงาม แล้วมันก็ล้มพี่น้อง ม่วนสนทางพุ้นบ่ค่อยงามปานใด มันเป็นดินขี้หินพี่น้อง งามแต่สนทางลุ่ม สนทางเทิงบ่ปานใดปีนี้ ปุ๋ยบ่พอพี่น้องจ๋า ปีหน้าเอาใหม่เนาะ